สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยได้มีประกาศมาแล้วนะครับประกาศตู้กาชานะครับเคาท์ดาวน์ ชุดที่2นะครับตามที่ผมบอกไปว่า มันมีชุด1ชุด2ก็ต้องตามมานะครับส่วนชุด3จะมีอีกไหมอันนั้นไม่ขอ confirm นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะแต่ชุด2มาแล้วนะครับชุดที่2เนี่ยก็ ผมว่ารายละเอียดน่าจะเหมือนตู้ครั้งที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับชุดที่2เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่3นะครับก็คือวันนี้นี่แหละนะครับวันที่คลิปนี้ลงนะครับก็คลิปนี้จะลงก่อนเที่ยงเนาะน่าจะลงช่วงเช้าๆแหละนะครับอยู่จนถึงวันที่12นะครับสำหรับตู้ดักตู้นี้นะครับเขาคือกาชานะขออภัยออกเสียงไม่ชัดนะครับกาชานะครับกาชาเขาดาวนะยังไม่ใช่ฉลองนะครับอันนี้คือเขาดาวรอฉลองครบรอบ6ปีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกัน ว่ามันมีอะไรน่าสนใจทำให้เราตัดสินใจในการเปิดไหมนะครับ ตู้นี้นะครับมีเด็ดๆเลยนะครับผมจะแบ่งเด็ดๆเลยเนี่ยก็คืออิจิโกะทั้ง2ร่างนี้เก่งนะครับแต่ถ้าเอาเก่งสุดเนี่ย เก่งสุดเลยนะ จะมีอิจิโกะกับ เนมุรินะครับสองตัวเนี้ยคือตัวละครที่เก่งสุดในตู้นี้แล้วนะครับว่ากันว่ามีประโยชน์สุดดีสุดแล้วสำหรับ2ตัวนี้ gameplay ก็ดีลิงก์ก็ใช้ได้นะครับลงได้หลายแบบเลยนะครับเนมุเนี่ยกับอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ระดับสูงมากเลยในสีของเขาแล้วก็ killer เผ่าของเขานะครับยิ่งอิจิโกะตัวเนี้ย มันจะ killer ได้2เผ่านะครับก็คืออารันคาแล้วก็ฮอนโลเนาะซึ่ง กฎกติกาของการบล็อกการโจมตีสีน้ำเงินการโจมตีสีแดงการโจมตีพวกระยะใกล้ระยะไกลเนี่ยทำอะไรกับอิจิโกะตัวนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครตัวแรกที่มาพร้อมกับเบคุยะนะครับที่มี ability นี้ที่สามารถกันโจมตีสีแดงกันโจมตีสีฟ้านะครับก็คือกันโจมตีระยะไกลระยะใกล้เนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับพูดแล้วน่าจะงงๆนะก็น่าจะพอเข้าใจแหละนะครับก็เป็น ability ที่ทำให้กฎกติกาที่ว่ามาใช้ไม่ได้นะครับสำหรับอิจิโกะตัวนี้ก็เก่งผมว่าตัวเนี้ย ใครมีก็อุ่นใจนะครับเพราะมันใช้ได้หลายแบบจริงไม่ว่าจะลงดันปกติลงหอคอยก็ลงได้นะครับดันกิวก็ work นะ เก่งจริงนะครับอิจิโกะตัวนี้ส่วนอิจิโกะตัวนี้ร่างมุเกสึก็เป็นร่างฉลองครบรอบ4ปีเนาะตัวนี้ก็เก่งนะแต่ก็ ไม่สุดเท่า2ตัวละครตัว2ตัวนี้เนาะอิจิโกะตัวนี้เก่งแต่ ผมว่ายังค่อนข้างเรื่องขาดความแรงไปหน่อยนะครับสำหรับอิจิโกะตัวนี้ เนมุตัวนี้ก็ ก็ตามที่บอกนะครับว่าเก่งเก่งมากๆเลยนะครับไอ้พวกเนี้ยผมเคยรีวิวไว้แล้วสามารถไปดูได้เนาะ ส่วนเจ้า มัตสึโมโตะจากเทศกาลคริสต์มาสนะครับ Snow Dream เนี่ยก็ อยู่ระดับใช้ได้นะครับไม่แย่ก็พอเก่งอยู่นะครับกิมจออุนคิราเล่นได้เก่งเหมือนกันนะครับใช้ได้แต่ก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับพอๆกับเจ้ามุงเยสึนะครับแล้วก็โทชิโร่ หลายคนก็บอกว่าเก่งนะแต่ของผมเล่นเองแล้วผมคิดว่ามันเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ใช้ได้มันก็อยู่ระดับเก่งนะครับ ให้อยู่ระดับเก่งเนี่ยให้อยู่แบบ ตัวที่ผมมองว่ามันเล่นเองไม่ค่อย work เลยนะครับที่มันไม่ค่อย work อ่ะที่มันยังพอใช้อยู่ก็คือเจ้า ไอเซนนะครับตัวที่เหลือเนี่ยเล่นได้ นะครับเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดึงประสิทธิภาพมาสุดเท่า2ตัวละครนี้นะครับตู้นี้ผมจะ ไม่พูดถึง ability เยอะแยะนะครับผมจะมาพูดโดยแบบภาพรวมแทนนะครับตัวละครที่ เอานี้ดีกว่าถ้าคุณจะเปิดตู้เนี่ยผมอยากให้คุณหาแค่2ตัวก็คือ อิจิโกะกับเนมุคุณต้องตรงตามเงื่อนไขว่าคุณไม่มี2ตัวนี้หรือเปล่า นะครับถ้าคุณมีหรือถ้าคุณมีตัวอื่นเยอะแยะแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณข้ามเพราะว่าตู้นี้นะครับ ยกเว้น2ตัวละครตัวนี้จากเทศกาลเจ้าเนมุแล้วก็มัตสึโมโตะเนี่ยตัวอื่นเนี่ยออกจากตั๋วฟรีปกติได้หมดเลยตั๋วเงิน ตั๋วบอลตั๋ว เบฟโซตั๋วทองตั๋วการันตีอะไรพวกเนี้ยมันออกหมดเลยนะครับยกเว้น2ตัวนี้ที่เป็นตัวละครจากเทศกาลนะครับผมไม่มั่นใจว่า ตั๋วอารีนานะครับ ตั๋วศึกสังเวียนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าตั๋วศึกสังเวียนเนี่ย มันเปิดแล้วมันได้ตัวเทศกาลได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมยังไม่เคยลองเปิดเลยนะครับสำหรับไอ้ตั๋วสังเวียนผมก็มีเก็บไว้บ้างเดี๋ยว ผมจะรอเก็บไว้ตอนทำคลิปนะครับผมก็เลยยังไม่มั่นใจว่าไอ้ตั๋ว ของศึกสังเวียนเนี่ยมันมีเปิดได้ตัวเทศกาลหรือเปล่าแต่ตู้นี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อน มาดู rate กันก่อนนะครับ step ที่1 6 11 16 21และก็26เนี่ย50ลูกแก้ววิญญาณถือว่าใช้ได้นะครับน้อยน้อยมากเลย50ลูกแก้ววิญญาณเนี่ยมาเปิดขำๆได้นะครับแต่อัตราก็น้อยตามมาด้วยนะครับเพราะอยู่ที่ 3% เท่านั้นนะครับต่ำมากเลย 3% แต่ก็ยังไม่ถึงกับต่ำโคตรๆนะต่ำโคตรนี่คือต่ำกว่า 3% อีกอันนั้นคือแบบน่ากลัว นะครับต่อไป step ที่2 10ขออภัยนะ step ที่2 7 12 17 22และก็27นะครับจะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่150นะครับ rate ก็ไม่เพิ่มอยู่ที่ 3% เหมือนเดิม และถัดมาจะเป็น step ที่3 8 13 18 23และก็ 28 จะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่200ลูกแก้ววิญญาณอัตราที่ได้ตัวละครขยับขึ้นมา 1% ก็อยู่ที่ 4% นะครับและที่เหลือก็250หมดนะครับแต่ว่า step ที่5 10 15 20 25 และ 30 เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า rate เนี่ยจะอยู่ถึง 8% ซึ่งเป็น rate ที่สูงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็การันตี5ดาว1ตัวด้วยนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับการันตีให้คุณ1ตัวแน่ๆเลย1ตัวนะครับคุณก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวไหนในตู้นี้นะครับ ก็ ไอตัวเนี่ยไอนี้ก็ดีนะเทสซาซันเงสึแต่ ใครที่เล่นเซิร์ฟเอเชียเปิดช่วงแรกๆก็น่าจะมีกันเกลื่อนนะครับซึ่งตัวผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะผมมี6ตัวละสำหรับเทสซาซันเงสึ เอาจริงๆมันก็เก่งนะมันไม่แย่นะสำหรับเทสซาตัวนี้มันก็ใช้ได้เลยนะครับมีสถานะในเรื่องของแผลฉกรรจ์ด้วยลิงก็ลด cooldown ถึง 14% นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับแต่ผมชอบ เซลเขาเพราะว่าเขาออกบ่อยนะครับใครที่ดูคลิปผมช่วงแรกๆเนี่ยผมจะพูดถึงเขาบ่อยมากเพราะว่า ผมมีเกลื่อน นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเก่งใช้ได้เลยนะครับพอๆพวกคุณคิราพวกกิมจอเลยนะครับสำหรับเทสซาซันเงสึนะครับเล่นลื่นเล่นง่ายนะครับผมว่าเล่นลื่นง่ายกว่าเจ้าโทชิโร่กับ มัตสึโมโตะอีกนะ นะครับแต่ไอเซนเนี่ยไม่ค่อย work ตามที่ผมบอกนะครับตู้นี้ก็ประมาณนี้นะครับความเก่งก็2ตัวนี้นะครับจะเปิดดีไหมถ้าเกิดถามผมนะเปิดดีไหมผมอยากให้ทุกคนเปิดแค่50ก็พอนะสำหรับคนที่จะเปิดสำหรับตู้นี้นะครับผมไม่อยากให้ ทุกคนใช้งบกันมากน่าจะเจ็บตัวจากตู้ ซัมเมอร์นะครับ2021เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับไอ้ตู้ของ ลูเคียกับอุโนฮานะนะผมว่าน่าเจ็บกันเยอะนะครับแต่เอาจริงๆตู้นั้นไม่ควรเจ็บเยอะนะทุกคนผมอยากให้ทุกคนให้งบแค่ 5-6 step พอผมไม่อยากให้ทุกคนหากันเยอะแยะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็วนกลับมานะครับในอนาคตมันเป็นตัวเทศกาลก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้น limited ที่ขนาดจะไม่ร่วมแจมตู้อื่น แบบไม่ค่อยได้ร่วมบ่อยนะครับไอ้พวกตัวพวกนั้นเดี๋ยวมันก็จะร่วมบ่อยๆในอนาคตเราไม่จำเป็นต้องไปรีบอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีไหมตู้ ซัมเมอร์จะเปิดเพิ่มดีไหมผมอยากให้ทุกคนหยุดอยู่แค่ 5-6 step พอ นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนแบบ เจ็บตัวเยอะนะ ส่วนตู้นี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหาง่ายแล้วมันก็เกลื่อน นะครับมันเกิดตลาดเจ้าอิจิโกะอะไรพวกนี้เนี่ย มันมากันค่อนข้างบ่อยเลยเนาะ ซึ่งใครที่จะเปิดเนี่ยผมจะมองถึงผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่เปิดเพียงแค่5 step ก็พอแล้วถ้าอยากเปิดจริงนะครับแต่ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่อยาก save เพชรก็50พอ เนาะ50ถึง200ก็ได้นะครับ50แต่ไหนๆก็200แล้วก็เพิ่มอีก500ไปเลยกัน <laughs> นะครับแต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับตู้นี้เนาะผมมองว่ามันก็ธรรมดาไปหน่อยนะครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสมากเก่งสองตัวนี้เก่งจริงแต่ก็ มันมาบ่อยอะ <laughs> มาค่อนข้างบ่อยอิจิโกะตัวเนี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากให้ทุกคนไปทุ่มอะไรมากรอดูข่าวเรื่อยๆเดี๋ยว ฉลองครบรอบ6ปีก็จะมาแล้วนะครับอดใจรอกันอีกนิดหนึ่งเก็บเพชรไว้ไม่เน่าสลายแน่นอนนะครับไม่มีหักภาษีนะครับเพชรนี้ไม่มีหักอยู่ดีๆเพชรหายโดนหักภาษีไม่มีนะครับเพชรไม่หายนะครับเพราะฉะนั้น เก็บเพชรอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับทำงบประมาณให้ดีๆนะครับเก็บงบประมาณให้ดีๆอย่าใช้งบมั่วซั่วเหมือนผู้ใหญ่แถวบ้านผมนะครับโอเคก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนคนที่โดเนทให้ผมด้วยนะขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดให้ดีๆก่อนลงทุนนะว่ามัน work หรือไม่ work ผมบอกเป็นแนวทางคร่าวๆผมบอกการตัดสินใจของผมไปคร่าวๆแต่ทุกอย่างจะอยู่ที่นิ้วของคุณนะครับอยู่ที่ความคิดของคุณเลยว่าคุณอยากจะเสียไปเท่าไหร่คุ้มไม่คุ้มคุณถามตัวเองดู นะครับ ว่าคุณคุ้มหรือเปล่าเนาะโอเคทิ้งไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ